สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับครูเบสสอนคอมพิวเตอร์ คลิปนี้ก็จะเป็นวิธีการสำเนาไฟล์และแก้ไขไฟล์ระบบเช็คชื่อกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ที่มีฟังก์ชันทั้งเช็คชื่อ เพิ่มรายชื่อนักเรียน แล้วก็ Export รายงานเป็น พี ดี เอฟ ให้ทุกคนได้ดูนะครับ มีวิธีการอย่างไรไปชมกันเลยครับ เริ่มจากขั้นตอนแรกนะครับ เราเปิด Google Drive ขึ้นมานะครับ เราก็จะทำการสร้างโฟลเดอร์ เพื่อที่เราจะเก็บไฟล์สำเนานะครับ คลิกที่โฟลเดอร์ใหม่แล้วก็ตั้งชื่อให้กับโฟลเดอร์ที่เราจะเก็บตัวไฟล์ Google Sheet ที่จะสำเนาจากเพื่อนของเรานะครับ ตั้งชื่อเสร็จแล้วอย่าลืมติดดาวหรือไปแชร์ให้ด้วยนะครับ คลิกขวาแชร์โฟลเดอร์ไว้นะครับ แล้วก็ตั้งค่าจากจำกัดเป็นทุกคนที่มีลิงก์นะครับ แล้วเลือกเมนูผู้มีสิทธิ์อ่านแล้วคลิกเรียบร้อยนะครับ ต่อไปให้เราเปิดลิงก์ไฟล์เอกสาร Google Sheet ที่เพื่อนส่งให้เราสำเนานะครับ แล้วก็วางได้เลยนะครับ จะเจอเมนูขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ให้เราคลิกที่ไฟล์นะครับ แล้วเลือกทำสำเนานะครับ ต่อไปเราก็จะมาเลือกโฟลเดอร์ที่เราจะเก็บนะครับ ก็คือโฟลเดอร์ที่เราตั้งชื่อสร้างไว้เมื่อกี้นะครับ โฟลเดอร์เช็คชื่อลูกเสือเนาะ คลิกทำสำเนาได้เลยนะครับ แล้วก็เราปิดไฟล์ต้นฉบับไปนะครับ ที่เราจะสำเนามา มาแล้วนะครับ มีชีตสองชีตนะครับ คือ attendance log กับ student นะครับ ให้เราคลิกที่ส่วนขยาย Apps Script นะครับ ตัว Google Apps Script ที่เอาไว้แก้ไขโค้ดก็จะขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็เราก็มาแก้ไขชื่อชีตเหมือนเดิมนะครับ ไอ ดี sheet จากตรงนี้นะครับ backslash หนึ่งจนถึงก่อน edit นะครับ คลิกขวา copy แล้วก็มาแทนที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่า Ctrl C Ctrl V ได้เลย หรือจะคลิกขวาก็ได้นะครับ แล้วอย่าลืมคลิกที่รูปแผ่นดิสเพื่อบันทึกการทำงานนะครับ ส่วนหน้า Index ใครอยากจะแก้ไขชื่อโรงเรียน หรือชื่อผู้ดูแลระบบ เราก็ search ตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมก็จะ search ชื่อโรงเรียนของผมนะครับ search แล้วมีสองที่ใช่ไหม ทำยังไงล่ะครับ เราก็จะมากดตรงลูกศรแต่ข้างหน้านี้นะครับแทนที่ทั้งหมดเลยแทนที่เป็นโรงเรียนอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็คลิกแทนที่ทั้งหมดนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนชื่อหมดแล้วเป็นโรงเรียนอื่นละ แล้วก็กดที่รูปแผ่นดิสนะครับ เพื่อทำการบันทึกต่อไปคลิกที่การทำให้ใช้งานได้รายการใหม่ ตั้งค่าตามภาพเลยนะครับ คลิกที่การทำให้ใช้งานได้ แล้วก็มาอนุญาตสิทธิ์เข้าถึงนะครับ เลือกอีเมลของเรา มาที่ Advanced นะครับ Go to Unsafe เลือกมาข้างล่างนะครับ คลิก Allow ตรงนี้ก็ Google Drive ก็จะ Google Apps Script ก็จะ deploy Web App ให้เราอ่านมาแล้วนะครับ ตัว Web App Script อ่าเราก็จะได้ตัว Web App Script ของเรามาแล้วนะครับมาลอง เข้าใช้งานแอดมินดูก่อนนะครับว่าเราจะทำอะไรได้บ้างนะครับ ใส่รหัส โอ้ขออภัยนะครับ ลืมเปลี่ยนภาษาไทย ขอเปลี่ยนภาษาไทยแป๊บหนึ่งเปลี่ยนภาษาแป๊บหนึ่งก็เป็นรหัสง่ายๆนะครับ เพราะว่า เราเป็นเวอร์ชันทดลองอยู่นะนี่มาแล้วนะครับ หน้าแอดมิน เพิ่มได้ทั้ง รายคนหรือ ทีละมากๆนะครับ นี่ตรงนี้คลิกตรงนี้นะครับ นี่มีห้องเรียน ผมขอเพิ่มชั้นม .หก เนาะ นี่เพิ่มเพิ่มเยอะๆมาเลย เลือกกิจกรรมลูกเสือ เลือกชั้นม .หก ไว้ เลือกห้องหนึ่งตรงนี้เราสามารถก๊อปรายชื่อนักเรียนจาก ตัว Excel หรือตัวไฟล์ที่เราเตรียมไว้นะครับ มาวางได้เลยนะครับ ผมขอตั้งสัก สาม คนก่อนนะครับ เพื่อความรวดเร็วในการแสดงตัวอย่างนะครับ เสร็จแล้วเพิ่มข้อมูลครับ ระบบก็จะ บันทึกชื่อนักเรียนลงไปใน Google Sheet ของเรานะครับสำเร็จไหนไหนเราไปดู Google Sheet สิครับว่า มีชื่อนักเรียนมาหรือเปล่านะครับเลื่อนลงมาล่างสุดนะครับนี่ครับ เด็กชายไก่ เด็กชายกบ เด็กชายเป็ด ชั้นม .หก เรียบร้อยนะครับ ต่อไปผมก็จะทดลองทดสอบเช็คชื่อนักเรียนเนาะตาม ห้องเรียนของเรา นี่มาแล้วนะครับ สาม คนเลือกทั้งหมดได้เลย และ ตั้งค่าเป็นมานะครับระบบก็จะ บันทึกลงไปที่ Google Sheet เหมือนกันไปดู Attendance Log นะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างสุดดูสิมีหรือเปล่า มาแล้วนะครับ เด็กชายไก่ เด็กชายกบ เด็กชายเป็ด มาเรียนเรียบร้อย อต่อไปเราก็จะ มาใช้งานฟังก์ชัน ประวัติการเข้าเรียนของนักเรียนนะครับ เลือกห้องเรียนของเรา นี่มาแล้วครับ สาม คน คลิกที่ Export พี ดี เอฟ ตัวนี้ก็ จะสร้างไฟล์ พี ดี เอฟ ให้นะครับ เราก็ เซฟได้เลย ไหนมาดูซิ มาเรียบร้อยนะครับ ตัวฟอร์มอาจจะยังไม่สวยงามนะครับ เพราะว่าเป็นที่ตัวเขาระบบเขาจัดการให้เองนะครับ ไม่ได้สร้าง Google Slide มา ครับก็เสร็จลงไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการสำเนาและแก้ไขไฟล์ระบบเช็คชื่อกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะครับ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูเบสนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ